สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
เมื่อเช้าไม่รู้ว่าฝ่าบาทจะประทานเค้กข้าวมาให้ ก็เลยเตรียมของว่างไว้ให้ กินกับเค้กข้าวแก้เลี่ยนได้ เจ้าลองทานดูสิ ฝีมือการทำอาหารของเฟยเย่ช่างเยี่ยมนัก เจ้าอย่ามัวยืนอยู่เลย มานั่งอยู่ข้างๆข้านี่มา เออไม่ได้ ถ้านายหญิงยังทานไม่เสร็จบุรุษจะนั่งร่วมโต๊ะไม่ได้ นี่เป็นกฎ เออประเพณีของสังคมเก่าๆนี่มันอะไรกัน ยิ่งมาเจอกับเฟยเย่ที่เป็นคนดื้อรั้นแล้วด้วย โอ้ย เหยียดอันรีบกินเถอะ อีกเดี๋ยวยังต้องออกไปธุระข้างนอกอีกใช่หรือเปล่า ข้าช่วยคีบให้ งั้นข้าชิมอาหารที่เฟยเย่ทำก่อนแล้วกัน เออจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ต้องทานอาหารที่ฝ่าบาทประทานให้ก่อน นี่เป็น กฎอีกแล้วสินะ งั้นจะป้อนค่ะ อาม เออเรื่องนั้นมันไม่เหมาะสม โธ่เลิกนั่นเลิกโน้นได้แล้ว กฎในจวนสิ่งที่ข้าพูดถือเป็นใหญ่ เรื่องเช่นนี้ระหว่างสามีภรรยาถือว่าเป็นเรื่องปกติ เออเรื่องปกติเหรอ อีกอย่างที่นี่ก็ไม่มีคนนอก ต่อให้เราทำเรื่องอะไรกันก็ไม่มีใครมาเห็นหรอก เป็นไง ใจข้าลงมือเองงั้นเหรอ เออเออไม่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 ข้าทำเอง อ่า องค์หญิงท่านอยู่ไหนได้เวลาออกเดินทางแล้ว เลขาผู้รักหน้าที่การงานเสียเสียนาน วันนี้มีลูกค้ารอลงนามสัญญา กับท่าน เออห้ามมองนะ นายไม่รบกวนแล้วก็จะไปแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนมาวันอื่น เออช้าก่อน วันนี้เป็นการลงนามค้าขายรายใหญ่ จะเปลี่ยนเวลาไม่ได้ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ จุ๊บ ที่รักรอข้ากลับมา คืนนี้พวกเราค่อยมากินด้วยกันนะ อืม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  สินค้าที่สั่งซื้อเมื่อเดือนที่แล้ว ส่งถึงรายทุกสาขาหรือยัง ส่งเรียบร้อยแล้ว เออร้อนมาก อ่ะอ่ะ จิ๊บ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  สกปรกหมดเลย นี่เป็นเค้กถั่วแดงที่ฝ่าบาทประทานให้ ถือว่าเป็นโทษใหญ่มหันต์ ต้องรีบเก็บกวาดให้เรียบร้อย <coughs> ตึก เอ๊ะ เอ่อ มีพิษ เป็นไปได้ยังไงนี่เป็นของพระราชทานใครกันที่กล้านะ เกือบไปแล้วอีกนิดเดียวก็ ก็เกือบที่จะ ทำไม ทำไมแต่คนคิดจะเอาชีวิตนะ เซียนหานช่วยไปแจ้งใต้เท้าซูว่าพรุ่งนี้ข้าค่อยไปพบฮูหยินตู้วันนี้ข้ากลับจวนก่อนดีกว่าไม่เข้าไปที่ร้านแล้ว ทำไมเหรอสำหรับองค์หญิงมีเรื่องอะไรสำคัญกว่าการหาเงินอีก ข้าไม่ได้ทานข้าวเย็นกับเฟยเย่มานานแล้ว วันนี้เป็นเทศกาลแขวนโคมไฟไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะทำอาหาร แล้วถ้าข้ายังทิ้งเขาอีกแล้วก็ ก็จะปิดต่อเขาเกินไปนะ จะรีบกลับไปเถอะจะได้ไม่เสียเวลาฝากบอกฮูหยินตู้ด้วยมอบสินค้าชิ้นใหม่ของฤดูหน้าให้นางลองใช้ ได้อีกอย่างที่นี่ก็ไม่ได้ไกลจากจวนมากเช่นนั้นท่านระวังตัวด้วยล่ะ อะไรเนี่ยเฟยเย่ไม่อยู่เหรอ ข้าออกไปไม่ถึงครึ่งชั่วยามเองเขาไปไหนนะ เอิมเรื่องนั้น ท่านราชบุตรเคยบอกว่ามีเรื่องด่วนจากนั้นก็รีบร้อนออกไปทางทิศตะวันออกท่านยังบอกไม่ให้พวกกระหม่อมตามไปด้วยนะพะยะค่ะ อาหารที่อยู่บนโต๊ะยังอุ่นๆอยู่เค้กข้าวที่ฝ่าบาทประทาน ก็ไม่มีแล้ว ทิศตะวันออกตำหนักบุรพา เฟยเย่ ที่ลับตาด้านนอกตำหนักบุรพา เฟยเย่เป็นเรื่องยากนักที่เจ้าจะนัดข้ามาพบในที่ลับตาคนเช่นนี้มีเรื่องอันใดล่ะ ไม่ได้ติดต่อกันสนานข้าก็นึกว่าเจ้าลืมข้าไปแล้วซะอีก คิดได้แล้วงั้นเหรอว่ามีแค่ข้าที่ ฝ่าบาท ท่านรับปากว่าจะไว้ชีวิตนางแล้วร่างของเฟยเย่ก็จะเก็บไว้เพื่อท่าน เหตุใดท่านถึงคิดจะเอาชีวิตนางครั้งแล้วครั้งเล่าทำไมต้องวางยานางด้วย นี่เจ้ากำลังพูดเหลวไหลอะไรข้าไปวางยานางตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าถามไปแล้วขันทีที่นำเค้กข้าวที่ฝ่าบาทประทานให้ ไปส่งที่จวนเป็นคนของตำหนักท่าน ในงานเลี้ยงวันนั้นท่านจงใจขอที่เสนาให้ไปเสกด้วยก็เพื่อจะแข่งกับนาง เรียนอันข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไว้แน่ ยังพูดอีกว่าไม่ปล่อยนางไว้ ท่านไปถึงองค์รัชทายาทเหตุใดถึงไม่ยอมปล่อยองค์หญิงที่ไม่มีแม้แต่อำนาจและกำลัง ถ้าเพื่อใจที่มาจากตระกูลธรรมดาเยี่ยงข้าแล้วล่ะก็ยิ่งเดิน ไม่คุ้มค่า หากฝ่าบาทไม่รักษาสัญญาเช่นนั้นต่อจากนี้ ฟูเย่จะไม่มาที่นี่อีก ฝ่าบาทถึงยังไง นางก็เป็นน้องสาวของท่าน น้องสาวงั้นเหรอ เสี่ยวโหเฟยเย่เจ้านัดข้ามาเพื่อพูดเรื่องพวกนี้งั้นเหรอ ไม่ดูว่าตัวเองเป็นใครกล้ามาขึ้นเสียงกับข้า ยังมีหน้ามาพูดว่าเจ้าไม่รู้สึกอะไรกับนางอีกเหรอ นางปฏิบัติต่อข้าเหมือนสามีเช่นนั้นข้าย่อมปฏิบัติกับนางเหมือนภรรยาเช่นกัน แล้วข้าล่ะเจ้าเห็นข้าเป็นอะไร แล้วมิตรภาพสิบกว่าปีของพวกเรามันคืออะไร เจ้าไม่รู้จริงๆกันเหรอว่าที่ข้าไม่ยอมแต่งสวามีเอกจนถึงวันนี้เป็นเพราะอะไร ตระกูลเสี่ยวโหของเจ้าจะเป็นยังไงเจ้าก็ไม่สนใจกันเหรอ ข้าเปล่า เจ้าดูนี่ นี่เป็นถุงที่ข้าพกติดตัวตลอด น่าเสียดายที่ข้าไม่กล้าโยนมันทิ้ง ฝ่าบาทของที่เก่าเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ควรเปลี่ยนใหม่ได้เหรอ เสี่ยวโหเฟยเย่เจ้าเป็นคนบังคับข้าเองนะ อืมอืมอ่ะ ฝ่าบาทโปรดสำรวมด้วย เฟยเย่เป็นสามีคนอื่นแล้วท่านจะมาล่วงเกินตามใจเช่นนี้ไม่ได้ เป็นสามีคนอื่นแล้วงั้นเหรอถ้าไม่ใช่พระเจ้า ขวางข้า ป่านนี้ข้าคงได้ฆ่าหลี่เหยียนอันไปนานแล้ว คงไม่ต้องมาเกิดเรื่องมากมายอย่างเช่นทุกวันนี้ หลี่องอิง ฉันจะฆ่าแก เอ๊ะปวดหัวมากเจ็บเจ็บมาก เหมือนจะระเบิดความทรงจำเพียงแวบเดียวก็อัดแน่นเข้าไปในหัวสมอง ปวดหัวมาก ครั้งนี้จะจำอะไรได้ขึ้นมาอีก เสียงอะไร ไม่มีหรือข้าได้ยินผิดไป เอ้ย จำเป็นได้ที่ทำให้บ่าววางใจไม่ได้เลยจริงๆ